สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ปัทมนันท์ค่ะ อยู่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ รับนะคะ คุณลูกค้าขารับน้ำพริกอร่อยๆนะคะสองหิ้วแบบนี้คุณลูกค้าขาสองร้อยห้าสิบบาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าขาซึ่งน้ำพริกนะคะ อร่อยอร่อยแบบนี้คุณลูกค้าขาจากแบรนด์ครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งจากแบรนด์ครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นใหม่เพิ่มเติมมาให้พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้สั่งซื้อห้าหิ้วค่ะ วันนี้สั่งซื้อทั้งหมดห้าหิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหิ้วแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าห้าหิ้วแบบนี้ห้าร้อยบาทห้าหิ้วแบบนี้ห้าร้อยบาทค่ะ คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ นุ่มก็มีนะคะถุงผ้าถุงผ้าบิดช็อปแถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยถุงผ้าใบใหญ่ๆพรีเมียมแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะน้ำพริกนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษห้าหิ้วค่ะคุณลูกค้าขาห้าร้อยบาทเท่านั้นห้าร้อยบาทคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าค่ะรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าค่ะรูปแบบงานแพคเกจจิ้งเป็นอะไรที่แบบว่ามาตรฐานดีงามสุดๆเลยคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นอีกหนึ่งอย่างคุณลูกค้าค่ะมีสามรสชาตินะอันนี้นะคะจะเป็นปูนาแมงดาคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นฉลากสีเขียวแบบนี้จะเป็นปูนาปลาสลิดค่ะแล้วก็ถ้าเป็นฉลากสีเหลืองแบบนี้จะเป็นปูนาปลาย่างคุณลูกค้าค่ะอร่อยทุกรสชาติเลยนะคะขออนุญาตคละกันไปแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะจะขออนุญาตคละกันไปทั้งสามรสชาติแบบนี้เลยอร่อยไม่ซ้ำในแต่ละมื้อของวันเลยคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะกับนะคะคุณลูกค้าขาน้ำพริกปูนาน้ำพริกปูนาอร่อยอร่อยน้ำพริกปูนาที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็อร่อยหอมอร่อยสดใหม่เหมือนตำนะคะสดเหมือนตำใหม่ๆให้คุณลูกค้าได้ชิมเลยนะคะเหมือนตำใหม่ๆทุกๆกระปุกด้วยเพราะว่าอะไรคุณลูกค้าจ๋ารูปแบบการแพ็กเกจจิ้งเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูค่ะรูปแบบงานแพ็กเกจจิ้งคือว้าวมากๆคุณลูกค้าขาคือเราปิดนะคะซีลอย่างดีนะคุณลูกค้าขาเนี่ยแหละนะคะมาตรฐานดีมากๆมาตรฐานสดใหม่มากๆคุณลูกค้าค่ะผลิตนะต้องขอบอกก่อนว่าผลิตเมื่อวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด เดือน เจ็ด คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สดใหม่มากๆนะคะเพราะว่าเราจะผลิตใหม่ตามนะคะตามล็อตนะคะมันจะมีล็อตแรกนะคะเราจะผลิตนะคะหนึ่งร้อยหิ้วแบบนี้เราจะผลิตเป็นล็อตคุณลูกค้าขาล็อตแรกหนึ่งร้อยหิ้วนะขายหมดจำหน่ายหมดแล้วนะคะเราถึงจะผลิตใหม่เพิ่มเติมคุณลูกค้าขาเราจะทำแบบนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะซื้อไปลองทานวันนี้คุณลูกค้าขาเรามีเซ็ตโปรเนาะสั่งซื้อได้ค่ะคุณลูกค้าขาสองหิ้วแบบนี้สองหิ้วแบบนี้บอกว่าขอลองนำไปทานก่อนคุณลูกค้าจ๋าได้เลยสองหิ้วสอง ร้อยห้าสิบ บาท สองหิ้ว สองร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ แต่โปรโมชั่นสุดคุ้มสุดปังวันนี้ ห้า หิ้วค่ะ ห้า หิ้ว ห้าร้อย บาทนะคะ แถมฟรีถุงผ้าสวยๆ ถุงผ้าบิชช็อปใบใหญ่ๆพรีเมียมแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย คุณลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อรูปแบบไหน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าคะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ สาม กระปุกอย่างนี้ คุณลูกค้าขาคุ้มค่าเราก็อร่อยมากๆนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปแบ่งใส่บาตรนะ คุณลูกค้าขาหรือว่านำไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ คุณลูกค้าขาอร่อยด้วยนะคะ วันไหนนะคะ คุณลูกค้าที่เราแบบว่าเนาะแบบวันไหนก็แบบว่าอยากชิลๆบ้างนะคะ วันฝนตกแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าขาเราก็มีไข่เจียวใช่ไหมมีไข่เจียวมีผักสดอะไรเงี้ยมีผักลวก เราก็สามารถทานกับน้ำพริกได้เลย หรือว่านะคะ เรามีเคล็ดลับเพิ่มเติมนะ สามารถนะคะนำไปทำเป็นนะคะน้ำยาได้ด้วยนะ คุณลูกค้าขาเรามีขนมจีนใช่ไหมเรามีขนมจีนใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาเราสามารถนะคะนำน้ำร้อนนะคะ คุณลูกค้าขาตั้งไฟเนาะใส่กระชายนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่นะคะนี่เลยค่ะ น้ำพริกนะคะ คุณลูกค้าขารสชาติไหนก็ได้ที่คุณลูกค้าอยากลองชิม คุณลูกค้าลองเลยค่ะ ลองทำเลยนะ อร่อยหอมถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ รับรองอร่อยติดใจนะคะ เดี๋ยวได้สั่งซื้อเพิ่มเติมกันเลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เคยซื้อไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะท่านใดที่เคยซื้อไปแล้วเนาะเพราะว่าเคยจัดจำหน่ายอยู่ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากด้วยละกัน เพราะว่าวันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากครัวไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มอบให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะ อย่าลืมนะสั่งซื้อสองหิ้ว สั่งซื้อสองหิ้วแบบนี้นะคะเจ้าของแบรนด์ครัวไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง แบบว่านะคะ ใจดีมากๆ ใจดีใจปั้มคุณลูกค้าขา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน แต่ถ้ารับ ห้า หิ้ววันนี้จ่ายเพียง ห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยไม่ต้องโอนนะ แถมฟรีถุงผ้าคุณลูกค้าขาถุงผ้าบิชช็อปพรีเมียมแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย คุณลูกค้าจะรับโปรโมชั่นไหนนะคะ สะดวกรับโปรโมชั่นไหน แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ วันนี้กับน้ำพริกปูนาสามรสชาติจากครัวไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ จะรับกี่หิ้วจะรับกี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ปัทมานันท์ค่ะ อยู่ อำเภอโนนโนนไทยนะคะ จังหวัดนครราชสีมาคุณพี่คะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ได้ลองแล้วติดใจแน่นอนนะคะ กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบทานน้ำพริกคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุนันท์ค่ะอยู่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้นะคะ เลือกชมเลือกช็อปนะคะ เสื้อคลุมสวยๆนะคะ เสื้อคลุมผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนระบายอากาศดีมากๆค่ะ รวมไปถึงนะคะอ่านี่เลยคุณลูกค้าค่ะน้ำพริกอร่อยอร่อยนะคะ น้ำพริกนะคะหนึ่งหิ้วหนึ่งร้อยบาทวันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับสองหิ้วรับสองหิ้วเลยได้เลยจากคุณลูกค้าขาจัดส่งนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้คุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยเนาะวันนี้ค่ะเสื้อนะคะ พร้อมน้ำพริกนะคะ วันนี้นะคะ ยอดสั่งซื้อนะเกินห้าร้อยบาทคุณลูกค้าขาห้าร้อยบาทขึ้นไปวันนี้นะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะคุณลูกค้าขาหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยสิทธิ์นะคะ จะได้รับนะคะถุงผ้าบิดช็อปค่ะถุงผ้าสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาถุงผ้าพรีเมียมแบบนี้นะคะแถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อสินค้านะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ไม่ว่าจะมาเลือกช็อปที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา รวมไปถึงนะคะ ถุงผ้าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็เลือกซื้อเลือกช็อปจะเป็นเสื้อคลุมผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็น้ำพริกอร่อยอร่อยนะคะสามรสชาติค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่สุนันท์ค่ะ อยู่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ เสื้อคลุมตัวนี้นะคะ ใส่ได้นะคะ รอบอกนะคะ ไม่เกิน สี่สิบสอง นิ้วใส่ได้ค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบสอง นิ้วใส่ได้ค่ะ นุ่มขออนุญาตนะคะ สวมทับให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมด้วยเนาะ นุ่มหรอ นุ่มใส่เสื้อรอบอก สามสิบหก ค่ะ นุ่มใส่เสื้อรอบอก สามสิบหก ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเป็นไงคะ คุณลูกค้าจ๋า มีกระเป๋าให้ด้วยนะ มีกระเป๋าให้ด้วยสองใบแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เสื้อคลุมผ้าขาวม้านะคะ สีกรมขาว เสื้อคลุมผ้าขาวม้าสีกรมขาวตัวนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สั่งซื้อหนึ่งตัวมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอีกห้าสิบบาทเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย และที่สำคัญไม่ได้มีแค่สีนี้สีเดียวนะ นุ่มมีสีแดงชมพูด้วย นุ่มมีสีแดงชมพูด้วยนะ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็ละมุนมากๆนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นสีสันสดใส ยังซื้อได้อีกนะ คุณลูกค้าค่ะ ยังมีให้ชมให้ช็อปอีกหนึ่งตัว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ ชอบสีไหน ชอบสีกรมขาวนะคะ เหมือนคุณพี่สุนันท์หรือว่าจะชอบเป็นสีแดงอมชมพูแบบนี้ คุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ถ้ารับสองตัววันนี้ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสองตัววันนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ มีถุงผ้าสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ แต่วันนี้คุณพี่บอกว่าเลือกรับนะคะ คุณลูกค้าขาเลือกรับนะคะ เป็นน้ำพริกอีกสองหิ้วนะ คุณลูกค้าขาได้เสื้อแล้วก็น้ำพริกด้วยนะคะ ยอดสั่งซื้อก็เลยก็ ยอดสั่งซื้อก็เลยเกินห้าร้อยบาทคุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะชื่นชอบนะคะผ้าไทยแล้วก็ยังมีแบบว่ามีของขวัญของฝากร้อยเอ็ดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยคุณลูกค้าขานี่ไงอร่อยมากๆนะน้ำพริกนะคะจากครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะน้ำพริกนะคะจะเป็นน้ำพริกปูนาเป็นหลักน้ำพริกปูนาเป็นหลักนะคะแต่มีสามรสชาติค่ะนะคะก็จะแพ็คนะคะกันอยู่นะในหิ้วแบบนี้นะคะคะรสชาติคะรสชาติรับรองอร่อยติดใจแน่นอนคุณลูกค้าขาน้ำพริกปูนาปลาย่างน้ำพริกปูนาปลาสลิดแล้วก็น้ำพริกปูนาแมงดาซึ่งนะคะถ้าเป็นสินค้าพร้อมทานถ้าเป็นอาหารที่พร้อมทานแบบนี้นะคะต้องมีอย.คุณลูกค้าขานี่ไงมีอย.ชัดเจนคุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปคีย์นะคะดูข้อมูลได้เลยคุณลูกค้าขาของเรานะคะถ้านะคะเป็นสินค้าที่ต้องพร้อมทานนะคุณลูกค้าขาทางร้านของเราคัดเลือกคัดสรรมาให้ต้องมีอย.ต้องมีเลขอย.จดแจ้งที่ชัดเจนแล้วก็ตรงนะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่านะคะได้รับมาตรฐานอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคุณลูกค้านะเพราะว่านะคะเรานะคะดูแลในเรื่องตั้งแต่วัตถุดิบที่นำมาใช้รวมไปถึงนะคะขั้นตอนกระบวนการทำนะคะจนไปถึงนี่แหละค่ะคุณลูกค้าขาถึงมือผู้บริโภคได้แบบว่าสบายใจเลยทานได้เลยคุณลูกค้าขาอร่อยแน่นอนหอมอร่อยถูกใจแน่นอนเดี๋ยวมาสั่งซื้อเพิ่มเติมแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นปกติเนาะถ้าสั่งซื้อสองหิ้วแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อห้าหิ้ววันนี้จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าขารวมไปถึงถุงผ้าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะน้ำพริกอร่อยอร่อยหอมๆแบบนี้จากครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะคุณลูกค้าจ๋าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะรับโปรโมชั่นไหนนะคะคุณลูกค้าก็สามารถบอกได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มขอให้ดูรูปแบบนะคะงานแพ็คก่อนตรงนี้เป็นอะไรที่แบบว่ามาตรฐานมากๆคุณลูกค้าค่ะก็คือทุกครั้งที่เราเปิดทานจะได้น้ำพริกที่อร่อยแล้วก็หอมสดใหม่เหมือนตำใหม่ๆเลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะซึ่งนะคะก็ถ้าเราแบ่งเป็นกระปุกเนาะกระปุกเนี้ยสามสิบเก้าบาทถ้าเป็นกระปุกอะกระปุกละสามสิบเก้าบาทวันนี้คุณลูกค้าค่ะเรามาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยหิ้วหนึ่งแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาหนึ่งร้อยบาทถ้าซื้อห้าหิ้วนะถ้าซื้อห้าหิ้วมันก็จะตกหิ้วละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อสองหิ้วแบบนี้มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทเป็นสองร้อยห้าสิบบาทขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้าสะดวกซื้อแบบไหนคุณลูกค้าอยากลองซื้อไปก่อนคุณลูกค้าซื้อสองหิ้วได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะยินดีจัดส่งให้เลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะเลือกซื้อนะคะในรูปแบบไหนก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะผ้าไทยสวยๆรวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากร้อยเอ็ดนะคะซึ่งมีมาร่วมจอยร่วมแจมเรื่อยๆเลยคุณลูกค้าค่ะตอนนี้นะคะกำลังนะคะคัดเลือกคัดสรรนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะที่จะมาร่วมจัดโปรโมชั่นนะคะร่วมกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะตอนนี้นะคะก็มีแบรนด์ที่หนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นหมอยาไทยแล้วก็แบรนด์ที่สองก็จะเป็นครัวไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะซึ่งนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจนะคะอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมอยากดูอยากชมนะเพิ่มเติมนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนตัวไหนบ้างนะคะ ที่นะคะนำมาร่วมนะคะ แจมกับแบรนด์แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ รอดูรอชมได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามีรีวิวให้ดูให้ชมในทุกๆวันด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานต่างๆ คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี นะคะมีมาตรฐานอย.ฮาลาลอะไรต่างๆ มีครบหมดเลยคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรที่ต้องทานเข้าไปอะไรเงี้ยคุณลูกค้านะ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ฝากช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ สนใจนะคะ ร่วมจอยร่วมแจมนะคะ มาเป็นทีมเดียวกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ วันนี้นะคะนุ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุนันท์นะ อยู่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสงขลาคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวจัดส่งให้ จัดส่งให้วันนี้เลยนะคะ สงขลาใช่ไหมประมาณ สามถึงสี่ วันคุณพี่จ๋าประมาณ สามถึงสี่ วันถึงแน่นอนคุณลูกค้าขานี่เลยนะ รับหมดนี้ไปเลยนะคะ เก็บเงินปลายทาง หกร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทาง หกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สั่งซื้อสินค้ายอดสั่งซื้อตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ยอดสั่งซื้อตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปคุณลูกค้าคะแถมฟรีทันทีนะคะ ถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆ สวยๆพรีเมียมแบบนี้ แถมให้ฟรีหนึ่งใบนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่ามีจำนวนจำกัดคุณลูกค้าขาตอนนี้นะคะ มาถึงกลางแล้วคุณลูกค้าขามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะ ห้าสิบสิทธิ์ห้าสิบ ท่านสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบๆโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าเข้ามาในตอนนี้ได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เล็งไว้นานแล้วใช่ไหมคุณลูกค้าขาตอนนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆด้วยนะคะ เลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้ว เหลืออีกแค่ ห้าสิบ ท่าน ห้าสิบ สิทธิ์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราเช็คสต็อกเมื่อสักครู่แล้วนะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆนะคะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วย กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยจ้า